ไปเก็บมะเขือลายของศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นมา เอามาขยำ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 เอาเม็ด แล้วมาหว่านไว้ตรงนี้แหละ อืม <laughs> มีเม็ดอะไรด้วยปะ ไม่รู้ขึ้นไม่ขึ้นไม่เป็นไร หว่านไว้งี้แหละ รอลุ้นว่าจะงอกไม่งอกนะจ๊ะ เคลียร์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 เสร็จเรียบร้อย นี่มะเขือลาย เอามาหมกหมกไว้ มองนี้จะขึ้นไม่ขึ้นค่อย ลุ้นกันไป มีน้อยหนาด้วย เม็ดน้อยหนาเนี่ยอยากให้ทุกคนปลูกน้อยหนา เอาใบไว้ทำไหมนี่น้ำหมักไล่แมลง เป็นอย่างดีขนาดเหายังตายหมดหัว นะ อ่ะ รดหน่อย เดี๋ยวกัน อ่ะรดหน่อย ปลูกกันแบบง่ายๆอย่างนี้แหละ ไม่ต้องไปอะไรมากเดี๋ยวเมล็ดพันธุ์ไหนเดี๋ยวสมบูรณ์เดี๋ยวมันงอกมาเอง เบิ่งไว้นะ ปลูกไว้มองนี่แหละ นี่ มองมองนี่มองนี้ รอลุ้น คือเมล็ดพันธุ์ไหนที่เขาแข็งแรงเขาจะงอกมา ปลูกไม่ยาก พืชผักต่างๆทุกชนิด ใครอยากปลูกมะเขืออะไรก็ไปซื้อที่ตลาดมา มีหลายสายพันธุ์มะเขือแกะเอาเม็ดมาโรยๆไว้ มะเขือเทศมะเขือเปราะมะเขือยาวมะเขือ อะไรก็ได้พริกก็เหมือนกันอยากปลูกพริกก็ไปซื้อพริกมาอยากได้พริกอะไรก็เอามาปลูก ไม่ต้องไปซื้อเป็นซอง เดี๋ยวถ้าเขาแข็งแรงเดี๋ยวเขางอกมาเอง ซื้อมากินที่เหลือก็มาบี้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 โรยๆไว้เดี๋ยวเขาก็จะงอกถ้าเขาแข็งแรง ไม่ขึ้นไม่งอกก็ดูที่เมล็ดพันธุ์หรือที่ดินเป็นกรดเป็นด่างเท่านั้นเอง ปลูกให้มันง่ายๆเข้าไว้ นะจ๊ะ ที่ก็รอลุ้น ว่าจะได้กินมะเขือลายของศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นหรือเปล่าไปติดตามช่องศิริรัตน์นะได้ความรู้เยอะนะจ๊ะทุกคน ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะ สู้ไปด้วยกันลงคลิปไปแบบรัวๆไม่ต้องสนใจยอดวิว คลิปสั้นสลับคลิปยาว เฮ้ยแหกแหกเหนื่อย <laughs> อัดวันเดียวหลายช่อง <laughs> แค่นี้นะ